สวัสดีค่ะดิฉันฐานมนชนคีรีนะคะ อาการที่เป็นคือตาข้างขวามีน้ำตาไหลตลอดเวลานะคะก็เริ่มใส่ว่ามันเป็นอะไรเพราะเคยผ่านการผ่าตัดมานะคะเย็บไปสามสิบสองเข็มนะคะเป็นต้อเนื้อ แล้วก็ได้กลับไปรักษาที่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะคุณหมอก็ตรวจออกมาว่าตาของคุณข้างขวา มันจะทำให้ภาพเลือนลางสาเหตุมันเกิดจากจอประสาทตารั่วฉีดยาบางอย่างเข้าที่ดวงตาเลย เข็มก็อยู่ตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น แต่หมอก็บอกว่าไม่ได้รับประกันว่าตาของคุณจะกลับมาปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากนั้นดิฉันได้รู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งที่เรียกว่า Royal Oil นะคะเลยตัดสินใจซื้อนะคะ Royal Oil มาทานแค่เม็ดเดียวทานก่อนนอนนะคะตื่นเช้ามารู้สึกว่าภาพที่เคยซ้อนๆหรือว่าน้ำตาที่เคยไหลมันไม่มีแล้วความชัดเจนของตัวหนังสือหรือว่าทีวีหรือว่าในภาพในหนังสืออะไรเนี่ยมันชัดเจนหมดแล้วเราก็ไม่ปวดแสบที่ตาด้วยเพราะว่าการที่เราจะไปรักษาเข็มละ ห้าหมื่น เดือนละ ห้าหมื่น มันก็ใช้เงินไม่ใช่น้อยนะคะ และเราก็เบิกไม่ได้ด้วยนะคะมันแพงมากนะคะขอบคุณ Royal Oil ค่ะ